ฮัลโหล สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive เหมือนเดิม วันนี้เรามาเป็นเทวดาตัวน้อย ก็คือน้องน้องยูริของเรา ในที่สุดเราก็มีปีกเป็นของตัวเองแล้วนะ แต่บังเอิญว่านางฟ้าตกสวรรค์ก็เลยต้องเข้าสู่นิวรณ์ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ยูริจะรอดจากนิวรณ์หรือเปล่านะ แต่วันนี้ก็คือยูริติดปีก โอเค เราอยู่ในด่านหนองน้ำวันนี้ เดี๋ยวฉันจะต้องไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อน วันนี้มีผู้ชายสามคนในตี้ คือสุ่มมาเจอนะคะ เกมนี้เล่นคนเดียวเล่นยาก แต่ก็ต้องเล่น มันสนุกมั้ง ตรงนี้มีกล่องทอง เอ๊ะอะไรวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีเหรอ อ๋อมีคนหาของ เขาบอกว่า ปีกนางฟ้ามันโปะใช่ไหม เซตก่อนเลยแล้วกัน เอาพิธีที่ใกล้ที่สุดนี่แหละ จริงๆพี่ เชี่ย เชี่ย คนคุก อีดอก มึงมันโป๊ะจริงหรอ พูดต่อก่อน ใช่หรอ ปีกนางฟ้ามันโป๊ะหรอ อุ้ยนู่นนู่นมีคนจุกอยู่ตรงนู้น ผีเห็นจริงเหรอวะ เราก็ไม่ได้เล่น ว้าย อีเหี้ย มาเอา อย่าดึงข้ามมานะ อึ๊บว้ายเฮ้ย ผีอยู่ตรงนี้ อีดอก มันเหมือนนกจริงๆเนาะ ดูสวยเนาะ ดูดิ น่ารัก เฮ้ย ชิบหายละนะเป้ ทนทานออกแล้ว ไม่ได้ว่ะทุกคน ถ่ายรูปเพื่อนตุยแล้วอีดอกมัวแต่ถ่ายรูปอยู่ ว้าย หน้าเทา ว้าย ชิบหายแล้ว damage แรงจังวะ อย่าดึงหนู ลงตุ่มค่ะ อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ยโดนแล้วโดนแล้ว เจ็บ โอ๊ย ขังไว้ก่อน เจ็บมาก ทนทานออกแล้วด้วย โอ๊ย โอ๊ย นางฟ้าเจ็บ ตรงนี้มียาเหรอ ขอฉีดหน่อยนะ นาเป้ตุยแน่เลย สวัสดีค่ะที่รัก ผีอยู่ตรงนี้ทุกคน เฮ้ย เจ็บ เจ็บ อ้าย เจ็บจังเลย
เอานี่ไปกินนี่นะ
อ๋อ นางฟ้าตายแล้ว ถอย เฮ้ย เฮ้ย ติดคือ โอ้ย นางฟ้าไม่รอดแล้ว โอ้ย โอ้ย เกือบตุย ต้องไปที่อื่น นางฟ้าต้องไปที่อื่น โอ้ย อย่ามาทางนี้นะ อีกคนคุก มันดึงขึ้น มันดึงไปได้ไหมวะ โอ้ย นางอยู่ตรงนี้ โอเค นางไม่เห็นฉัน ขอให้หายดี ไม่ โอ้ย นิดเดียวเองอะ อุ้ยจุดแล้วหนึ่ง ถือว่าเราจุกได้เลิศอยู่นะได้หนึ่งพิธีอยู่นะทุกคนพี่อานาเป้ตาย ทำไมเขาจุดตรงนี้วะ อุ้ยนางใช้เกาะเหรอ โอ๊ย ตรงนี้ทางตันน่ะ อุ้ยผีไปไหน มึง อุ้ยโป๊ะจริงเหรอ ฉันไม่ อีดอกฉันไม่กล้าไปสวด เอาเอาเอาอยู่ทางนี้ หน้าเทาค่ะ วิดอก ว้าย ลาก่อน เออ